สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ ที่ยายถืออยู่นี้เขาเรียกว่าส้มเม่าค่ะ ใบส้มเม่าหรือยอดส้มเม่าเนี่ย อันนี้คือต้นส้มเม่า ต้นส้มเม่า น้องสาวที่กระบี่ให้มา ตอนนั้นเป็นกิ่งอาจจะปักชำอะไรเนี่ยให้มา พร้อมด้วยดินที่เป็นดินลูกรัง ตอนแรกจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ยายก็กลัวว่าจะไม่รอด แต่พอมันขึ้นแล้วมันตายยากค่ะ แผ่กิ่งก้านสาขามากมาย ภาคอื่นก็น่าจะมีนะ เพราะวันก่อนยายดูคลิปของ ยูทูบเบอร์ด้านเกษตร เขาก็พูดถึงส้มเม่าที่เขาไป แยกกิ่งปักชำเนี่ยค่ะ นะ ต้นส้มเม่า ถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง ได้หลายอย่างค่ะ รสชาติของยอดมันก็จะเป็นยอดเปรี้ยวๆ เหมือนกับพวกยอดมะดัน พวก ยอดมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ถ้าเราเลี้ยงงามๆ ช่วงหน้าฝนยอดจะใหญ่มากเลยค่ะ เราก็นำไปทำอาหารได้หลากหลาย ต้มไข่มดแดงก็ได้ ต้ม พวก ต้มกะทิปลาแห้ง นะ น้องก็บอกอร่อย แต่ยายเคยไปต้มปลาทู นะ ต้มเหมือนคล้ายๆต้มโคล้งก็เอาใบพวกนี้ใส่ลงไป นะ ใบส้มเม่า เอาไปยำใส่ยำก็อร่อย คนข้างบ้านเขาบอกว่าเอาไปต้มยำปลากระป๋องนี่สุดยอด ยาย ก็เคยเด็ดให้เขาไป ก็หลายครั้งเขาไปต้มยำนะ นี่ค่ะ ว่างๆเดี๋ยวยายก็จะปักชำ จะแยกไปปลูกตรงจุดอื่น แต่จริงที่เดียวก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย นะ กินไม่หวัดไม่ไหวละ ส้มเม่า เนี่ยเรากินตรงยอดอ่อนๆมัน ตอนนี้ยายตัดเพราะว่ามันเป็น แผ่จนกระทั่งเดินไปไหนมาไหนไม่สะดวก เนี่ยระหว่างต้นไม้ของยายเนี่ยเข้าหูเข้าตา ก็ตัดตกแต่งพุ่มมันแล้วเดี๋ยวสูงๆเราก็ต้องแต่งออกมา แล้วเอากิ่งมันมาปักชำค่ะ นะ ปักชำ เดี๋ยวอาจจะแจก เพื่อน ที่เขาอยากได้ โดยเฉพาะ คนปักใต้นี่จะชอบมากเลย เอาไปแกงเลียงนะ แกงเลียงปลาทูย่างหรืออะไรเนี่ย ใส่กุ้งแห้งก็ได้ ใส่กะปินิดหน่อย แกงเลียงแบบบ้านเรานะ เอาไปใส่ได้หลายอย่าง เอาไปแกงส้มก็ได้ค่ะ ยายเคยไปใส่ในแกงส้ม เนี่ยค่ะ ต้นส้มเม่าปลูกไม่ยากค่ะ ปลูกไม่ยาก บางคนเชี่ยวชาญเรื่องการตอนก็จะตอนกิ่งเนี่ยค่ะ แต่ยายไม่เอา ไม่เชี่ยวชาญในการตอนก็ไม่เคยลองตอนสักทีหนึ่งนะ ที่จริงไม่น่าจะยากนะ ดูจาก YouTube เนี่ย เรามีอุปกรณ์พร้อมก็น่าจะลองดู เดี๋ยวหน้าฝนจะลองดูดีกว่า ที่สำคัญอยากจะตอนกิ่งมะนาวด้วยซ้ำนะ อันนี้ต้นส้มเม่าอะไรที่เปรี้ยวๆเนี่ย ยายชอบ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆอีกนิดนึงว่า นอกจากต้นส้มเม่านี้ ประเภทเปรี้ยวๆยายชอบพวกชะมวง เนี่ยชะมวงอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย ความเปรี้ยวของยอดชะมวงก็คล้ายๆกันแหละค่ะ นะเห็นไหมส้มเม่าเยอะมากเลย เนี่ยบางทียายก็ตัดยอดอ่อนๆเอาไปปั่นน้ำปั่นผัก ตอนเช้าๆสารพัดผักนะ มารู้จักกันค่ะ ยอดส้มเม่า ไม่รู้ว่าประเภทเดียวกับมะเม่าหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจ แต่ที่ search เข้าไปดูก็เป็นยอดส้มเม่านะ เป็นผักชนิดหนึ่งทางใต้จะเยอะนิยมกินกันค่ะนะยอดเขาจะยาวกว่านี้งามกว่านี้ แต่ของยายตอนนี้แห้งแล้งนิดนึงนะ ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ ต้นมันใหญ่และไม่ตายแน่นอนเนี่ยค่ะ โอเคมารู้จักไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าต้นส้มเม่า มีประโยชน์แน่นอนเรื่องประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวค่อยดูกันว่าประโยชน์อะไรบ้างยายก็จำไม่ได้นะ แต่อร่อยความเปรี้ยวเนี่ย แทนยอดมะขามได้เลยค่ะ มารู้จักกันนะคะ นี่ค่ะ ปลูกกันค่ะ รู้จักกันไว้นะคะ ขอให้โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ และสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ